บ้านไหนนะคะที่กล้วยน้ำว้าสุกเยอะนะคะ แล้วก็ทานไม่ทันไม่ต้องทิ้ง ผึ้งแนะนำให้นำมาทำเมนูขนมกล้วยหน้ากะทิมะพร้าวอ่อนบอกได้เลยว่าอร่อยแล้วก็ทำง่าย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ผึ้งจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ แนะนำเป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ งอมแล้วก็เปลือกดำหน่อยเนื้อจะหวานหอมอร่อยมากๆ ปอกเปลือกกล้วยให้เรียบร้อย เราก็ขยำกล้วยนะคะ ให้เนื้อกล้วยละเอียด ก็จะได้เนื้อกล้วยประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก ต่อไปเรามาทำตัวแป้งใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปตามด้วยแป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม ค่อยๆใส่นะคะ ตัวหัวกะทิลงไปผสมกับตัวแป้งก่อน แล้วก็นวดตัวแป้งให้นานหน่อยเนื้อแป้งจะได้เหนียวนุ่ม จากนั้นใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็นวดผสมแป้งให้เข้ากัน พอแป้งละลายเข้ากันได้ที่แล้ว เราก็เอาเนื้อกล้วยที่เราบดไว้ใส่ลงไป คนผสมให้เข้ากัน ตัวแป้งของเราตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวหน้ากะทิกัน เราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือ เอาตัวหางกะทิละลายตัวแป้งให้หมดก่อน ละลายคนให้เข้ากัน พอส่วนผสมของเราละลายเข้าที่แล้ว เราก็เอาหัวกะทินะคะ ใส่ลงไปผสม คนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้ตัวแป้งกล้วยก็เสร็จแล้ว แล้วก็หน้ากะทิก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักตัวแป้งกล้วยใส่ลงไป ผึ้งใช้ถาดฟอยล์ใส่ลงไปประมาณนะคะ สักสามส่วนสี่ของถาด พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกัน ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำขนมลงไปนึ่ง เราจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้นะคะ ขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวน้ำกะทิใส่ลงไปให้เต็มถาดฟอยล์เลย พอเราใส่น้ำกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ด้านบนอีกทีหนึ่ง จะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับความชอบของเราได้เลย แล้วก็นึ่งต่อใช้ไฟแรงน้ำเดือดนึ่งอีก ยี่สิบ นาที ขนมกล้วยหน้ากะทิมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จแล้ว ตั้งพักให้เย็นตัวก่อนนะ ถ้าเราแกะตอนร้อนๆเดี๋ยวเนื้อมันจะเละได้ ตัดเป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เดี๋ยวเรามาชิมกัน ตัวหน้ากะทินะคะ จะมีความมันฉ่ำกะทิมากๆ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อน มีรสชาติเค็มนะคะ ตัดกับความหวานของเนื้อกล้วยด้านล่างที่มีสีแดงสวยน่าทานมากๆ และที่สำคัญเนื้อเหนียวเหนึบหนับ ลองเอาไปทำกันดูได้เลยค่ะ